วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเป้าหมาย3ระยะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟังกันอยู่ในช่อง I am สุธี ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องเล่าผ่านมุมมองทัศนคติของผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพ การงาน ทัศนคติทางด้านบวกสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเป้าหมาย3ระยะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบตั้งเป้าหมายมากๆ ถ้าผมรู้สึกตัวอีกทีนึง หรือว่าผมใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันทุกอย่างมันเริ่มวนอยู่กับที่ มันเริ่มวนลูปอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักทีนึง ผมก็หยิบปากกามาหยิบสมุดมา แล้วก็นั่งเขียนเป้าหมายของผมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทบทวนเป้าหมายของผมทุกๆครั้ง และสิ่งที่ผมไม่ลืมเลยก็คือ ผมจะแบ่งเป้าหมายของผมเป็น3ระยะ นั่นก็คือเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลาง และเป้าหมายระยะยาว 3 เป้าหมาย แล้วก็ทั้ง3เป้าหมายเนี่ยครับ มันจะสอดคล้องกันนะครับ มันจะสอดคล้องกัน แล้วท้ายที่สุดนะครับ มันจะไปถึงเป้าหมายระยะยาว แต่เป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะกลางเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันด้วย เป้าหมายระยะยาวจึงจะมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุด เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะสั้นนี่ก็คือเป้าหมายที่สามารถทำได้ไวๆ1สัปดาห์สามารถทำได้1เดือนสามารถทำได้ ช่วงเวลาเนี่ย2วัน3วันถึง1เดือนเนี่ย อันนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเป้าหมายระยะสั้น จะเป็นเป้าหมายอะไรก็ได้ อย่างเช่นต้องการที่จะตื่นนอนตอน 7 โมงเช้าทุกๆวัน หรืออาจจะตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าทุกๆวัน ตื่นมาทำอะไรไม่รู้ แต่คือนั่นคือการตั้งเป้าหมาย ระยะสั้น การตั้งเป้าหมายระยะสั้นคือสามารถทำได้เลย ทำได้ทันที เห็นผลทันที นั่นคือเป้าหมายระยะสั้น ต่อมาเป้าหมายระยะกลาง เป้าหมายระยะกลางของผมในที่นี้ก็คือ โดยส่วนตัวของผมนะ นั่นคือ1 quarter 1 quarter คือ3เดือนนะ3เดือน 3เดือนคือ สามารถเป็นไปได้ใน3เดือน สามารถเป็นไปได้ใน3เดือน อย่างเช่น ตั้งใจที่จะเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาทใน3เดือน เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันสามารถเป็นไปได้ มันสามารถเป็นไปได้ นี่คือเป้าหมายระยะกลาง นะครับ จะให้ดีให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะสั้น สมมุติว่าผมรื้อเป้าหมายระยะสั้นอันแรกทิ้งไปที่ว่าจะตื่นนอน 7 โมงเช้า เป็น จะเก็บเงินวันละ100 บาท เป้าหมายระยะสั้นคือจะเก็บเงินวันละ100 บาท เป้าหมายระยะยาวคือ ใน3เดือนจะต้องมีเงินเก็บ 10,000 บาท เห็นไหมฮะ มันสอดคล้องกัน มันสอดคล้องกัน และต่อมาเป้าหมายที่สำคัญ มากๆนะฮะสำคัญมากๆเลยนั่นคือเป้าหมายระยะยาวเป้าหมายระยะยาวของผมในที่นี้คือมากกว่า3เดือนขึ้นไป โดยหลักๆที่ผมตั้งไว้ก็คือ1ปีเพราะผมจะเขียนแผนเขียนเป้าหมายของผมทุกๆ1ปี หรืออาจจะเป็น 6 เดือนนะครับอย่างคลิปล่าสุดที่เพิ่งลงไปผมนั่งเขียนใหม่นั่งเขียนแผนนั่งเขียนเป้าหมายของผมใหม่ในเดือน6เดือนมิถุนาเพราะผมรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยหรือมันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า ผมก็เลยตั้งแผนขึ้นมาใหม่เขียนขึ้นมาใหม่เขียนเป้าหมายขึ้นมาใหม่6เดือน 6 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวไม่รู้แหละแต่คือสำหรับผมนะครับสำหรับผมคือเป้าหมายแบ่งได้ออกเป็น3ระยะนะครับระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ถ้าสามารถทำเป้าหมายพวกนี้เนี่ยให้มันสอดคล้องกันได้ ผมเชื่อครับว่าเป้าหมายของท่านผู้ฟัง จะต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถเป็นจริงได้อย่างแน่นอน นะครับ ยกตัวอย่างเป้าหมายที่ผมตั้งไว้และสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือการปิดหนี้บัตรเครดิตทั้งหมด ในระยะ1ปีเท่านั้น1ปีกับวงเงินประมาณ 300,000 บาท ระยะเวลา1ปีกับวงเงิน 300,000 บาท ผมสามารถปิดมันได้ ตอนนี้ไม่มีหนี้สิน ที่เป็นหนี้บริโภค ลองเอาไปทำดูครับใครเห็นว่าดีหรือว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์เหมาะสมที่จะทำเอาไปใช้เอาไปทำกันดูครับเป้าหมาย3ระยะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ